สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ part นี้นะครับจะเป็นการเดินทาง เที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:18 น.แล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ ในช่วงที่ตัดเบรกพักไปเนี่ยนะครับผมได้ไปเดินเที่ยวที่ น้ำตกเหวนรกมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำแยกเป็นอีก EP หนึ่งไว้ละกันนะครับตอนนี้เรามาเดินทางกันต่อนะก็ยังเดินทางบนถนนหมายเลข3077อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ขับไวมากนะครับเพราะว่าอยากเห็นช้างนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆท่านขับรถขึ้นมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็เจอพี่ช้างเนี่ยนะครับชอบจะมาเดินตามถนนโชว์ตัวนะครับผมอยากเห็นแบบนั้นบ้างนะซึ่งผมก็ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับในทริปนี้นะ ขออนุญาตขึ้นแผนที่รอบนึงแล้วกันนะครับผมเดินทางออกจากน้ำตกเหวนรกมานะครับแล้วก็จะไปแถวแถวบ้านพักตากอากาศนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ผาตอมใจผาเดียวดายนะครับแล้วก็ย้อนมาที่ลานลำตะคองนะครับมาที่ ลานผากล้วยไม้แล้วก็น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆครับนะครับชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆนะก็ลุ้นอยู่นะครับว่าจะเจอสัตว์ป่าระหว่างทางบ้างหรือเปล่านะครับ สองข้างทางก็จะ เป็นป่า ที่ทึบพอสมควรนะครับ แล้วก็ จะมีลูกระนาดนะครับ ไว้ชะลอความเร็วของรถยนต์ที่ สัญจรไปมาอยู่แทบจะตลอดทางนะครับ บวกกับมีป้ายให้ระวังสัตว์ป่าด้วยนะครับ ระวังช้างกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ผ่านอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็แนะนำว่าอย่าใช้ความเร็วสูงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามาเที่ยวบ้านของสัตว์นะครับ มาเที่ยวบ้านเขานะฮะ เราก็ต้องเกรงใจเจ้าของบ้านเขาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ เมื่อกี้เดินเที่ยวที่น้ำตกเหวนรกมานะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าจะแยกไว้นะเดี๋ยวน่าจะรู้แหละว่าทำไมผมถึงเหนื่อยนะ <laughs> นะครับ คือถึงขั้นว่า หมดแรงอ่ะนะครับ ก็เลยขับรถเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ ก็จะมีช่วงที่ผมชะลอแล้วก็จอดให้ นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะครับแซงผมไปด้วยพอสมควรนะ หลายๆท่านอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยตัดช่วงที่ผมขับรถบนเขาออกนะครับ คือ ผมถ่ายมาค่อนข้างจะยาวนะครับ คืออยากจะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับ คือหลายๆท่านที่เคยมาก็อาจจะรู้สึกเฉยๆน่าเบื่อไปแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย คือผมนึกถึงคนที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับ คือผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในวัยที่ค่อนมาทางกลางคนแล้วก็เพิ่งจะเคยมาเขาใหญ่ครั้งแรกนะครับ ผมเข้าใจอารมณ์ของคนที่ไม่เคยมาได้นะครับ บางทีเขาพูดถึงลานกลางเต็นท์จุดนั้นจุดนี้ น้ำตกนั้นน้ำตกนี้บางทีเราไม่เก็ตนะครับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ มันห่างกันยังไงมันจากจุดนี้ไปจุดนี้มันอารมณ์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาหรือว่าหาข้อมูลมาเที่ยวนะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยเนาะนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมแก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปผมก็จะทำการแก้ไขให้นะครับ บางส่วนนะฮะภาพบางส่วนผมไม่กล้าตัดทิ้งจริงๆคือบางทีผมก็มองโอ้มันสวยดีจังเลยอะนะครับจริงๆคลิปนี้ผมทำไว้ทีแรกเนี่ยยาวประมาณ40นาทีนะและช่วงที่จะลงเอฟเฟกต์ลงรูปลงนู่นลงนี่เนี่ยผมก็ ตัดออกจนเหลือประมาณ30นาทีแล้วนะครับแล้วพอจะลงเสียงอ่ะ โอ้โหมันยังยาวอยู่นะยังยาวเกินไปผมก็เลยตัดออกอีกนะจนเหลือประมาณ26นาทีกว่าๆที่เห็นกันนี่แหละนะครับยังไงถ้ามันยาวไปผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะก็กดกอไปทีละ10วิ10วิก็ได้นะจนถึงแยก จนถึงที่ผมเลี้ยวอะไรไปก็ได้นะฮะยังไงผมก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะ หลังจากเราขับรถกันมาไม่นานนะครับ ประมาณ20 นาทีได้ไหม ก็จะถึงกับ ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันจะเป็นโซนธนรัตน์อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นด่านนะครับ ถ้าเราตรงไปจะไปปากช่องนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปนะครับ จะไปผาเดียวดายนะครับ ผาตอมใจนะครับ แล้วก็ ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ ก็ผมก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ายังพอมีเวลานะ คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ทราบเลยนะว่าจุดไหนปิดกี่โมงอะไรยังไงนะ ผมก็เลยไม่ได้ทราบข้อมูลนะครับ ก็เลยงมๆกันมานี่แหละนะครับ แทนที่วันนี้ผมจะรีบไปกางเต็นท์นะ ก็ยังไม่ได้ใส่ใจนะ ยังอยากจะเที่ยวนะครับ เพราะว่าระยะทางที่เข้าไปก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็ตรงนี้ผมเพิ่ม เพาะจุดไว้ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆรายการท่านหนึ่งนะ ที่บอกว่าอยากให้ผมปักไว้ด้วยว่าตอนนี้เดินทางถึงไหนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้ออาหารมานะครับ ถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้ก็สามารถที่จะแวะเข้าไป ซื้ออาหารตามสั่ง ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆนะครับ ในโซนบ้านพักตากอากาศตรงนี้ได้นะครับ จะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งนะ เอาไว้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ พอดีผมถ่ายมาแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะมากนะครับ อาจจะเป็นไกด์ไลน์ให้นิดๆหน่อยๆนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมยังไม่ได้ซื้ออะไรขึ้นมาทานกันเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าทางข้างหน้าจะเจออะไรบ้างนะครับ กางเต็นท์แล้วจะมีข้าวกินไหมอะไรไหมนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทีเดียวนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาขับ เพราะว่าได้ยินชื่อของผาเดียวดายขึ้นมาเนี่ยครับ ได้ยินมานานพอสมควรนะ แล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวที่ตกผาเดียวดายกันด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยอยากจะไปดูนะครับว่าหน้าต่างผาเดียวดายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ถนนหนทางในช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะแคบนะครับแคบกว่าทางหลักที่เราใช้ข้างนอกนะครับอย่างทางหมายเลข3077อันนั้นก็ยังกว้างกว่านี้นะครับยังไงก็ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนะครับของผมขับรถอยู่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จริงๆป้ายเขาระบุไว้ที่60แหละนะครับแต่ผมมองว่าบางครั้งมันก็ไวเกินที่ผมจะเข้าโค้งได้ในเลนตัวเองนะครับก็เลยขับให้ช้าลงแล้วก็เปิดกระจกนะครับซึมซับบรรยากาศนะครับ เสียงของช่วงนี้นะครับผมไม่ได้เอาลงไว้ให้นะครับผมตัดเสียงออกนะครับเพราะว่าพอดีผมนั่งบนรถแล้วผมก็มีการเปิดเพลงคลอไว้พอสมควรนะครับอาจจะทำให้ผมติดลิขสิทธิ์ได้นะครับก็บรรยากาศประมาณไหน เสียงแมลงอะดังมากนะครับเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากนะดังจนเรารู้สึกว่าโอ้โหดังแบบเหมือนเราไปเที่ยวน้ำตกอะดังอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็โซนนี้รู้สึกจะมีนกมีอะไรด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ก็ จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ มีรถหลายๆคันจอดชมสัตว์แถวนี้ด้วยนะครับแต่วันที่ผมมาผมไม่เจอตัวอะไรสักตัวเลยนะไม่แน่ใจว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดีนะครับใจผมเนี่ยอยากมาแล้วก็เห็นช้างนะครับ ก็ไม่ได้เจอนะครับทริปนี้ไม่ได้เจอช้างเลยทีเดียว ระหว่างทางไปผาเดียวดายนะครับก็จะเจอกับทุ่ง ที่กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะครับก็มีรถหลายๆคันนะครับจอดชมสัตว์แถวนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้จอดชมนะครับพอดีรีบ <laughs> นะครับกลัวว่าจะค่ำนะจะไปกางเต็นท์กันไม่ทันนะครับแต่ใจก็ยังอยากจะไปชมผาเดียวดายนะครับก็เลยยังมุ่งหน้ากันไปต่อนะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งอยู่นะครับ เป็นทุ่งหญ้าอยู่นะทางซ้ายมือนะครับ หลังจากออกจากทุ่งหญ้ามาแล้วนะครับ เราก็จะ เจอกับศาลเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผมไม่ได้มีโอกาสแวะไหว้เจ้าพ่อนะ แต่ผมก็ได้ยกมือสาธุในใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ปล่อยมือไหว้นะครับ ก็ยังอยู่บนฐานของความปลอดภัยอยู่นะครับ หลังจากเจอศาลเจ้าพ่อแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นเขาไปยาวๆกันนะครับ ก็จริงๆเขาไม่ได้ยากมากนะครับ แต่จะมี ช่วงที่สะพานแคบๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าให้รถขึ้นเขาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดท่านขับรถขาขึ้นแบบผมนะครับ ก็ สามารถที่จะขับขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ขับรถขาลงมาเนี่ยขากลับเนี่ยนะครับ จะต้องชะลอให้รถขาขึ้นเขาเนี่ยผ่านขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะขับสวนทางมาได้นะ ผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับ พูดถึง ตำนานของผาเดียวดายกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ผาเดียวดายเนี่ยนะครับมีตำนานเล่ามาว่านานมาแล้วนะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งรักใคร่ชอบพอกับชายหนุ่ม หน้าตาดีมีฐานะนะครับ แต่เนื่องจากทางบ้านของฝ่ายชายไม่ยอมรับ ทั้งคู่จึงต้องแอบคบหากันนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งฝ่ายหญิงได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา เลยคิดจะหนีไปด้วยกันครับ โดยตกลงจะมาพบกันที่ปลายผาที่ซึ่งทั้งสองนัดพบกันบ่อยๆนะครับ แต่พอถึงวันนัดชายหนุ่มกลับไม่มาครับ หญิงสาวจึงท้อแท้ในชีวิตรักนะครับ สุดท้ายก็กระโดดลงสู่ก้นเหวนั่นเองนะครับ อ่านตำนานไปแล้วก็ เศร้านะครับ ทำไมต้องผิดหวังในความรักกันขนาดนี้นะ ก็บางทีก็อาจจะไม่ค่อย make sense อะไรบางอย่างก็ปล่อยๆไปนะฮะ คือผาแต่ละผานะครับ ก็เท่าที่เคยไปมาหลายๆที่นะ ก็จะเกี่ยวกับความรักแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูแล้วกันนะ โอ้ หลายๆ EP ที่ผมไปดูผาโน้นผานี้อย่างเงี้ย ก็จะเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลยนะ ก็เป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานก็ฟังเอาสนุก ฟังเอาเพลิดเพลิน เอาความบันเทิงแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพี่คนนี้เป็นใครนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ปฏิบัติตามกฎนะครับ ก็คือให้รถขาขึ้นเขาขึ้นไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ตัดออกนะฮะ อยากจะเห็นว่าการขึ้นลงแถวนี้ต้องทำกันยังไงเนาะ หลังจากขับรถมาเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็จะเจอกับทางโค้งหักศอกแบบนี้นะ ก็ใครที่เคยขับรถขึ้นเขามาบ่อยๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เป็นโค้งที่ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะ แค่ชะลอความเร็วนิดนึงนะ ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ด้วยความที่ขับมาไม่ไวมากนะครับ ก็เลยใส่ประมาณเกียร์1เกียร์2นี่แหละนะครับ ก็ ค่อยๆไต่ขึ้นมาก็ใส่เกียร์3วิ่งไปปกตินี่แหละครับ ก็จะเจอโค้งแบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 โค้งนะ ไม่ได้ยากมากนะครับ สำคัญตอนขาลงนะครับ ขาขึ้นอาจจะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ ขาลงเนี่ยอาจจะต้องใช้เกียร์ดึงช่วยนะครับ เพราะว่าเป็นทางที่ค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ ประกอบกับ ค่อนข้างที่จะเปียกชื้นนะครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางลื่นได้นะครับ ก็เป็นทางที่โค้งเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ อีกนิดนึงเราก็จะถึง ผาเดียวดายกันแล้วนะครับ คือที่ไม่ตัดออกเนี่ยนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสองข้างทางด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะได้ให้เห็นนะครับว่าสภาพการ เดินทางนะครับเป็นประมาณไหนนะครับ จะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับ ก็หลังจากพ้นโค้งนี้ไปนะครับ ขึ้นเนินไปก็จะถึงผาเดียวดายกันแล้วนะครับ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมเดินทางมาเนี่ยนะครับ ผมมาถึงค่ำเกินนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ เดินลงไปดูผาเดียวดายวันนี้นะครับ ซึ่งผมได้ไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ผมก็เลย มาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปแยกไว้อีกต่างหากนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นผาเดียวดายนะครับ ถ้าเกิดเราเลยขึ้นไปประมาณกิโล2กิโลเนี่ยนะครับ ประมาณกิโลนึงนะ ไม่ไกล ก็จะเจอกับผาตอมใจนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อ part ที่ 4 นะครับ